จวด โอ้สวยงาม นี่มาเว้นคนกวนป่าอยู่เบิดมือเอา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 
อุ้ย เอ้ย
เอาเอาเอา
อุ้ย
หมานเนี่ยพี่น้อง
หอยลายนี่ล่ะหอยลายกับหอยจูบ
ตาไปขายโลจักบาทบัดนี้
ลูกละเท่า
ขายอยู่ไส
น้องตุ่ม
โอ้เป็นคนบ้านใดนี่ตา
มันหู คนมันหูว่า
โอ้เอาไปขายบ้านน้องตุ่มตลาดนั่นติ
ตลาดนี่
โอ้ว่ามันขายดีเป็นยัง มันอ้วนเด้
ว่าได้ขาย
<laughs> หนักแล้ว เพื่อนพี่น้อง โอ้ เครื่องกระมัง <laughs> เทลงเครื่องกระมัง
เททิมน้ำสิว่างั้น
โอ้ มีแตะโตนอ้วนพี่น้อง หอยลาย ผัด บ่ชาหรอก <laughs> หอยลายผัด
แซ่บ
ครับพี่น้อง มื้อนี้ มาหากินพี่น้อง หาบักหอย แต่ว่าเฮาก็เอาแหมาหว่านนำล่ะพี่น้อง ทุกเที่ยก็ หว่านแหจั่งซี้มันก็ได้หอยพี่น้องก็ได้ปลานำเนาะ หว่านทั้งได้ทั้งหอยทั้งปลา
เป็นคุณน้ำมันมาแต่บ่อนั่นติ
ดังซื้อได้เนาะดัง
นั่นเด้เห็นอยู่นั่น
เรานี่
จวดโอ้สวยงาม เอาเบิ่งดูว่าสิมีบ่ พี่น้องเป็นการทดสอบเนาะจ้ะ ก็มางุมหอยก็เลยเอาแหมานำหาเทียมันได้ปลาไปปิ้งเนาะจ้ะ
หม่องเฮามาตึกยามแลงอะนะ
เฮามาตึกยามมื้อคืนซุเที่ยก็ตึกนี่ล่ะจ้ะแต่ว่ายามมื้อเว้นมันคนเพ่นพ่านคนหาอยู่หากินหลายแม่จ้ะ
มันถือที ป่ามันลงลึก ป่ามันลงน้ำลึก
บ่รู้ว่ามันสิคือยามมื้อคืนบ่ คันได้ก็ดีพี่น้อง แต่ว่าจุดประสงค์ที่แน่ๆมื้อนี้ตั้งใจสิมา
ของแล้วเด้พี่น้อง <laughs> ของแล้วเด้พี่น้อง
งมหอยมื้อนี้
เอา มีบักหอยบ่ บ่ได้ว่ามีปลาเด้ มีบักหอยบ่พี่น้องติ
<laughs> นี่มาเว้นคนกวนป่าอยู่เบิดมือเอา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 
อุ้ย เอ้ย
เอาเอาเอา
อุ้ย
หมานเนี่ยพี่น้อง
อีไทยไง
แจ็คพอตแจ็คพอตแตกพี่น้องแจ็คพอตแตก
โอ้อีไทยไงอีไทยไงใส่กันใส่กันใส่กัน ใส่ถุงกัน ตัวแรกแห้งมัด ว้า
เอาดีๆนะคะ <laughs> มันดิ้นแห้งแต่แท้เด้อ
ได้ละ
ไก่น้ำนะคะ <laughs> นั่นนั่น
<laughs> บุ้ยตัวใหญ่พี่น้องอีไทย อีไทยใหญ่อีไทยใหญ่ หลายป่ะครับหอย
บ่หลายปานใดละคนงุ่มซุมือหลาย
โอ้ คน
หอยหยังตาหอยสบนกติ
หอยไล่หน่อย
อ๋อ
นกมือแล้ว
คนงุ่มซุมือนะ
<laughs>
มือบ่ได้แล้ว
มันแล้วแต่เมื่อสิเถือกมองดอกตาคิดว่า คันไปเถือกมองมันเป็นจุ่มอยู่ได้หอยอันนี้ เลิกบ่
จากละ นั่งหมอบลงมันก็
อยู่กลางๆเลยบ่ครับทั้งคน
ติ
มันโคตรสมกันเลิกแล้ว ลุกบ่แล้วมองเล็กมองตื้นคือกันละ
<laughs>
เนี่ยมันเป็นน้ำมาท่วมมันเดี๋ยวไปเห็นเนาะ
แม่น
มาตรวจก็ได้
<laughs> บ่ได้ลงเบิ่งซุหม่องเนาะ
มีหมกหอยบ่
นี่
หมกหอยมีอยู่ไป
ไอ้ช่วยจะไข่ แต่มันก็
พุ่นน่ะ
ประกอบเก่า
หอยหยังแน่อธิบายแน่ตา
หอยไล่นี่ล่ะหอยไล่กับหอยจูบ
ตาไปขายโลจักบาทบัดนี้
ลูกละเท่า
ขายอยู่ไส
น้องตุ่ม
โอ้เป็นคนบ้านใดนี่ตา
มันหู คนมันหูว่า
โอ้เอาไปขายบ้านน้องตุ่มตลาดนั่นติ
ตลาดนั่น
โอ้โหมันขายดีเป็นหยัง มันอ้วนเด้
ว่าได้ขายอยู่ละ
อันซุ่มหอยอันนั้นเด้หอยจูบหอยหยังโลเท่าใด
ลูกละเท่าคือเก่าล่ะ
โอ้เอา พ่อซื้อกินเด้อผู้ซื้อซัวสิได้โลนึงเนาะตาเนาะ
เราจะได้โล
เดี๋ยวนี้เขาก็ตึกไปแล้ว ส่วนมากมันจะเป็นแขวแมคโคร มันต้องขี่เรือวาน
กลางๆเด้
ขี่เรือวานเปอร์เซ็นต์ได้ปลาใหญ่ก็มีดิ
แม่น แม่นป่ามันอยู่กลางเนาะ บ่เขาฟังคือยังมื้อคืนเด้
เรือมันจอดไปซื่อ
รูปูหรือว่ารูอะไรวะมันคือลายแต่ หรือว่ารู
ยังล่ะ ปลาหน่อย
แต่อีหยังเหลว
คือติดมันว่อนวิ่ง
มันปลาใหญ่ติ
ปลาหน่อยมันอยู่ขอบมันบ่ได้เข้าเนี่ย
ติ
ปตีปัวนี่เปล่า
ปัวปะ
เอ้าปากกาตัวนึง <laughs> ปากกาตัวนึงพี่น้อง
หนึ่งปลากา มันมีหอยดีวะ
บักหอยอันนี้ติเขาเอิ้นบักหอยหยังก่อน
หอยสบนกก็เอิ้นหอยลายก็เอิ้น
เมื่อกี้ก็ไปเบิ่งอันพ่อตาเราอยู่บ้านนี่แหละใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเรามางม ได้หลายเราไปขาย
เขาเจ้า มางุมไปขาย
เป็นตะมันอยู่พี่น้องเป็นตะมันอยู่เอ้า
มันเป็นสัตว์สังคมเด้มันสิอยู่คันหม้องใดมันมีมันสิมีเป็นจุ่มเด้
เย็นเด้พี่น้องมาเล่นน้ำพี่น้องมาเล่นน้ำงมบักหอยพี่น้อง กับเฮาพักการว่านแหเห็นบ่นี่เห็นบ่เอามือลง โอ้
มันก็พอได้อยู่เด้เนาะ
พ่อได้อยู่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ บักหอยลายติ หอยลายหอยลายหอยสบนกหอยลายพี่น้อง
บ้านเฮาเอิ้นหอยสบนก
ต้มพี่น้อง ไปงมหอยกันพี่น้องนะ
หม้อง
พี่น้อง ซุ่มนี่ เขางมขึ้นมาก่อนเขาว่าแซ่พี่น้อง หอยจูบก็มี หอยกาบหอยลาย แซ่ก่อนเป็นต้มเวียน สาวลีกำลังงมอยู่ นี่พี่น้อง นี่ก็ที่ประมาณ2 โล <laughs> หนักแล้ว เพื่อนพี่น้อง โอ้ เครื่องกระมัง เท <laughs> ลงเครื่องกระมัง
เทถิ่มน้ำสิว่างั้น
นี่ยังก่อน
เทถิ่มน้ำสิว่างั้นคือจังตกใส่หลังเฮาซั่นดอก
<laughs>
มันได้หลายหลายเลยเทถิ่ม
ได้หลายที่
โอ้ยเบิ่งแหน่เป็นจีนเป็นจีนอยู่อ้าย
เพื่อนพี่น้อง
มันจนบ่อยากขึ้นเด้อ
<laughs> ได้หลายแล้วล่ะนี่
มันได้หลายแล้วมันบ่อยากขึ้นเด้อ
เอาไปแจกคนน้ำ โอ้กินได้ของเขาไปแจกคนน้ำ <laughs> หวานแห บ่ค่อยถือดอกพี่น้องมันตอนกลางวันครับ
คนกวนยามมื้อเว็นมันบ่คือยาม
ก็บ่แม่นคนกวนซื่อๆก็บ่ค่อยถือละมันบ่คือยามแมลง บ่คือยามแมลง มือเลี้ยงให้ <laughs> บ่ใส่ถุงมือ
เล็บเฮางามๆ
เอ้าของ <laughs> นี่ตะไม่ต้นนี่ โอ้ย เออ
โอ้เขาห้อยติ
เออ โอ้ยมีดอกปากกา
นี่เขาห้อยติ
งุ่มเด็ดป่า ปล่อยมันตัวนี้หน่อย เออไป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  เออเขาห้อยเขาห้อย ตัวนี้หน่อยครับ งุ่มบักหอย
สมัยแต่กี้ย่างไปก่อน
โอ้
ย่างไป
ได้หลายแล้วพี่น้อง
ย่างไปเป็นทางแม่อ้ายแล้วบัดนี้งวบขึ้นมาอั่น
นี่นะ
ดึกขี้ตม
เออ
ดึกขี้ตมมาบัดนี้มันสิมีปลาข่อปลาเข็งปลาดุก สมัยแต่กี้ปลาดุกหลายเนาะ
เออเขาเจ้ากันเขาเอิ้น
บัดนี้งุม เอานำห้อย
เฮ็ดคล้ายๆกับอันอิหยังก็ล่ะเขาเอิ้นโยนปุ่มโยนปุ่ม
อืม
โอ้ หลายเลยพี่น้อง <laughs> เอา ขายดอกต้องกินเกี๊ยวอันนี้ซุ่ม
ซุมนี้แช่ไว้แล้ว
ต้ม น้ำใส่เอาน้ำมาใส่ โอ้หลายได้หลายปลาเลย สองตัวกับปล่อยแล้วพี่น้อง <laughs> ปล่อยใส่กันเดี๋ยวบ่กินแล้วหรอกสองตัว
เนาะ มันก็ตวงได้สิ
ใส่ซีอิ๊วกับผงนัว พอเห็นไหม
สด
ซอสกับผงนัว
อืม อ้วนอ้วนมึงไง ป๊าด
ก็เป็นงบหมออยู่อ้วนปั่น
อืมอ้วนดี ตายแล้วตายแล้ว
อ้วนอ้วนอ้วน
จะว่าข่อยติอ้าย
บักหอย
ติห่วย
บักหอยอ้วน
เว้าดีๆเด้ออย่าหาเรื่อง
เอาใส่ผักที่นี่ โอ้ โหระพา
ผู้ใดมักน้ำตาลก็ใส่เด้อ เราบ่มักน้ำตาล
ผู้ให้ควรมีผู้ดีควรใส่ตัว
ยับไปอยู่ไสก็ควรใส่คนผู้ดี
โอ้ มีแต่ตัวอ้วนพี่น้อง หอยลาย ผัด บ่ชาดอก <laughs> หอยลายผัด
แซ่บ
ปาด เอ้ยพี่น้องฮะ ผัดกินกับข้าวเหนียวนี่แหละ จะแซ่บบ่ อ้วนๆไหมมีแต่ตัวอ้วนไหม อ้วนมันสิฮอตมันล่ะอ้วน
บัวบัวบัวมันอ้วน
<laughs> โอ้โห เต็มถาดพอดีเลย กินลงไปเลย หอยลายหอยลาย โอ้ ออกจากตัว อ้วนอีหลีเนาะ